ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม ไปต่อกันอีกนะครับ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้จนถึงหน้าที่ 40 นะครับสำหรับลูกๆนักเรียนชั้นม.5 ทั่วประเทศ เข้ามาเรียนก่อนนะครับ กับคุณครูอภินันท์แล้วก็จะทำให้นักเรียนนั้นสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นเมื่อไปเรียนกับคุณครูประจำวิชานะครับ ข้อที่2เขาบอกว่า read the text in example 1 นะครับ ให้อ่านเนื้อเรื่องในตัวอย่างที่ 1 อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตอบคำถาม statement นะครับ แปลว่าข้อความบทความข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับ โดย choose the answer โดยเลือกคำตอบที่ correct นะครับ correct คำตอบที่ถูกต้องระหว่าง A B C D นะครับ ให้ find evidence in the text ให้ค้นหาหลักฐานนะครับนะการตอบมาจากเนื้อเรื่อง คือเนื้อเรื่องชาวอบอริจินนั่นเอง ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า Uluru is a special place for the Australian Aborigines because หินอูลูนารูนะครับเป็นสถานที่พิเศษของชาวอบอริจินในประเทศออสเตรเลียเพราะว่าอะไร ข้อ A นะครับ it is old เพราะว่ามันมีอายุเก่าแก่ ข้อ B นะครับ it is part of nature มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ข้อ C it is made of red sandstone มันทำมาจากหินสีแดง ข้อ D it is a protected area มันเป็นพื้นที่ที่อนุรักษ์เอาไว้ ข้อไหนถูกต้องครับนักเรียนเอาครูนั้นเฉลยให้เลยก็ได้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับ ข้อ B นะครับ ไปข้อที่2ครับก็บอกว่า Australian Aborigine built simple small houses because แปลเป็นไทยแปลว่าชาวอบอริจินในออสเตรเลียนั้นสร้างบ้านขึ้นมาง่ายๆนะครับ เพราะว่าอะไร ข้อ A ครับ they didn't have tools เพราะเขาไม่มีเครื่องมือ ข้อ B they only had trees เพราะเขามีเฉพาะต้นไม้ ข้อ C the weather was very bad เพราะสภาพอากาศนั้นแย่เหลือเกิน ข้อ D they didn't stay in them for long เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในบ้านนั้นได้เป็นระยะเวลายาวนานนะครับเขาสร้างบ้านง่ายๆเพราะอะไรครับ เพราะไม่สามารถอยู่ในบ้านเหล่านั้นได้เป็นเวลานานนะครับ ก็เลยสร้างซะง่ายๆนะครับ ตอบข้อ D นมัสการลูกเณรเอกบุรุษนะอนานนะครับ ข้อต่อไปครับผม They used to eat พวกเขาเคยกินอะไรครับ ข้อ A นะครับ meat only กินเนื้ออย่างเดียว ข้อ B ครับ vegetable only กินผักอย่างเดียว ข้อ C ครับ meat and vegetables นะครับ กินทั้งเนื้อและผัก ข้อ C ครับ fruit and vegetables only กินเฉพาะผักและผลไม้อย่างเดียวคำตอบก็คือข้อ C ครับ กินทั้งเนื้อและผลไม้นะครับ และผักนะครับ ไปข้อที่ 4 ครับ Didgeridoo is Didgeridoo คืออะไร ข้อ A ครับผม a modern Aboriginal musical instrument เป็นเครื่องดนตรีชนิดใหม่ ทันสมัยของชาว Aborigine ข้อ B ครับ a traditional type of music เป็นชนิดของดนตรีดั้งเดิม ข้อ C ครับ a wooden instrument played by Australian Aborigine เป็นเครื่องเล่นดนตรีที่ทำด้วยไม้และก็ชาว Aborigine เป็นผู้นำมาใช้เล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้ ข้อ D ครับ an instrument for rock เป็นดนตรีสำหรับชาวร็อกคำตอบที่ถูกก็คือเป็นดนตรีที่ทำด้วยไม้ข้อ C นะครับ และชาว Aborigine นำมาใช้นะครับนำมาใช้เล่นกัน ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ To make their winter clothes they used ในการที่จะทำเสื้อผ้าในฤดูหนาวนั้นเขาใช้อะไรครับ 1. ใช้ hair ใช้เส้นผมหรือใช้ขนนะครับ 2. ใช้ animal skin ใช้หนังสัตว์ 3. ใช้ leaf นะครับ ใช้ใบไม้ 4. ใช้ plants นะครับ ใช้พืชพันธุ์ต่างๆนะครับคำตอบก็คือใช้ animal skin นะครับนะ animal skin ใช้หนังสัตว์นะครับนำมาทำเป็น cape นะครับ คือเป็นผ้าคลุมไหล่หรือผ้าห่ม ไปต่อเลยครับผม grammar หลักไวยากรณ์คือ quantifier นะครับ ก็คือคำที่บอกจำนวนปริมาณคำที่บอกจำนวนปริมาณมีคำอะไรบ้างครับ เช่นคำว่า many คำว่า a lot of คำว่า a few คำว่า not any ซึ่งคำเหล่านี้ที่คุณครูพูดไปนะครับ อยู่ในช่องของ countable noun ก็คือคำนามที่นับได้ ส่วนคำที่ใช้สำหรับนามที่นับไม่ได้นะครับ คือนักเรียนต้องดูทั้งสองฝั่งนะครับนะ ถ้าเช่นคำว่า some เนี่ยใช้ได้ทั้งนามนับได้และนามนับไม่ได้นะครับ uncountable noun แปลว่านามที่นับไม่ได้ ซึ่ง some สามารถอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ Some เห็นนะครับ จะดูฝั่งนี้ให้หน่อยว่ามีอยู่วางไว้ตรงไหนนะครับ some นะ some ใช้ได้ทั้งนับได้และนับไม่ได้นะครับ ส่วนคำว่า much นะครับ อยู่ในช่องที่นับไม่ได้อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ lot of a lot of นะครับ ใช้ทั้งนามนับได้และนับไม่ได้นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับนะว่าอยู่ทั้งสองฝั่ง แล้วก็คำว่า much นะครับคำว่า little นะครับ เป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ ส่วน not any ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ทั้งนามนับได้และนับไม่ได้ นักเรียนพยายามจำอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะรู้ว่านะครับ quantifier ชนิดไหนสามารถที่ใช้นามนับได้และนับไม่ได้ ไปดูในรายละเอียดกันครับ นั่นก็คือเขาบอกว่า fill in the gaps นะครับ ให้เติมคำลงไปในช่องว่างด้วยคำว่า a an แล้วก็ a an some นะครับ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นต้องเติมก็ให้ใส่เครื่องหมายขีดลงไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าคำนามไหนเป็น countable noun เป็นนามที่นับได้ก็ให้ใส่ตัวว่าตัว c ลงไป ถ้านามไหนที่นับไม่ได้ uncountable noun ก็ให้ใส่ตัว u ลงไปครับ ดังนั้นนักเรียนมาดูคำว่า weather นะครับ เป็นนามนับได้หรือนับไม่ได้ครับนักเรียน เป็นนามนับไม่ได้นะครับ เพราะแปลว่าสภาพอากาศ เขาก็ใส่ตัว u มาให้นะครับ ก็คือ uncountable noun และคำนำหน้าก็ไม่ต้องใส่ a ไม่ต้องใส่ an นะครับ ขีดเลย ส่วนคำว่า house นะครับ เป็นนามที่นับได้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ตัว c ลงไปนะครับว่า countable noun ใส่ตัว c ตัวเดียวนะครับ นักเรียน ส่วนตรงนี้นะครับ article ก็ใช้ a นะครับนะเพราะนับได้ rock นะครับ แปลว่าหินก็นับได้นะครับ ตรงนี้ใส่ a เข้าไปนะครับ a rock ตรงนี้ก็เป็นตัว c นะครับ countable ลูกเบอร์รี่นะครับก็นับได้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ a เข้าไป ตรงนี้ก็ใส่ c ลงไปนะครับ countable desert นะครับ desert นะครับ แปลว่าทะเลทรายก็นับได้นะครับ ตรงนี้ใส่ a เข้าไป ตรงนี้ใส่ c นะครับ ส่วน milk นะครับ นมนับไม่ได้นะครับ ผมตรงนี้เมื่อนับไม่ได้นะครับคำนำหน้าไม่ต้องใส่อะไรก็ใส่ขีดนะครับ แล้วข้างหลังก็ใส่ตัว u นะครับ คือ uncountable nature ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ ข้างหน้าไม่ต้องใส่อะไรนำหน้านะครับ ข้างหลังใส่ตัว u ส่วน orange นะครับ ส้มนับได้นะครับ ข้างหน้าก็ใส่ an นะครับ เพราะขึ้นต้นด้วยเสียงสระ ส่วนข้างหลังตรงนี้ใส่ u นะครับ ก็คือ uncountable noun นี่คือการเฉลยทิปนะครับของครูนันจะไม่เขียนให้นะครับ แต่ต้องฟังให้ครบทุกข้อนะครับ แล้วจะรู้ว่าคุณครูนั้นเฉลยให้อย่างละเอียด ทำเวลาเลยนะครับ ไปต่อนะครับ ก็บอกว่า choose the correct item ให้เลือกรายการที่ถูกต้องลงไปนะครับ นั่นก็คือให้วงกลมระหว่าง a lot of กับ much นะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ระหว่าง a few กับ a little ดังนั้นนักเรียนมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ a lot of เนี่ยใช้ได้ทั้งนามนับได้และนับไม่ได้ ส่วน much นะครับใช้กับนามนับไม่ได้อย่างเดียว a few นะครับใช้กับนามนับได้ a little ใช้กับนามนับไม่ได้ some นะครับใช้กับนามนับได้และนับไม่ได้ นะครับ many ใช้กับนามนับได้ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับ เมื่อนักเรียนแปลได้นะครับ และก็จำได้ก็จะทำแบบฝึกหัดตรงนี้ได้อย่างถูกต้อง แต่ถ้าจำไม่ได้นะครับ แปลไม่ได้ก็จะทำไม่ได้เช่นกัน นะครับ โอเคครับ There are ตรงนี้ Aboriginal people in Australia Aboriginal people นะครับ เป็นนามที่นับได้ แปลว่ามี ชาวผู้คนชาว Aborigine นะครับ ในประเทศออสเตรเลียมากมาย ดังนั้นก็ใส่ a lot of นะครับ เพราะ a lot of ใช้ทั้งนามนับได้และนับไม่ได้ ส่วน much ใช้กับนามที่นับไม่ได้ ชาว Aborigine นับได้ครับ ดังนั้นตอบ a lot of ประโยคที่2ครับ In the beginning there were 600 dialects นะครับ ในเริ่มแรกเดิมทีนั้นนะครับ มีภาษาที่ใช้ในการพูด มากกว่า 600 ภาษา แต่ nowadays ในปัจจุบันนี้นะครับ มีเหลืออยู่เพียงแค่ left แปลว่าเหลืออยู่นะครับนะเป็นช่องสองของคำว่า leave ไม่ได้แปลว่ามือซ้ายนะครับ เหลืออยู่แค่ประมาณสัก 200 ภาษา ภาษาเป็นนามที่นับได้นะครับ ก็ต้องตอบ a few เพราะ a little นั้นใช้กับนามที่นับไม่ได้ ข้อ 2 นี้ตอบ a few ครับ ข้อที่ 3 ครับผม tribe แปลว่าชนเผ่า ชนเผ่า had มีนะครับ มี language language เป็นนามที่นับได้ ดังนั้นตอบ a few ดังนั้นข้อ 3 ก็เหมือนกันนะครับนะ tribe นะครับ เป็นนามที่นับได้ก็ต้องตอบ some นะครับ some ทั้ง any นะครับใช้ได้ทั้งนามนับได้ นามนับได้และนับไม่ได้ แต่ any ใช้ในประโยคปฏิเสธ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ some ครับ เห็นไหมครับครูนัน เฉลยให้หรือสอนให้อย่างละเอียดเลยนะครับ แต่นักเรียนต้องใช้ความจำด้วยนะครับผม เพราะครูนันจะวงกลมทิปให้นะครับ ชนเผ่านะครับ บางชนเผ่านั้นก็จะมีภาษา back then นะครับ แปลว่าหลงเหลืออยู่นะครับ คือยังพูดภาษาเดิมอยู่นะครับ ภาษาชนเผ่าของเขานั่นเองนะครับคำว่า back ในที่นี้ ท่านสารวัตรปริทัศน์นะครับ ยังจำได้อยู่นะครับนะขอบคุณนะครับท่านครับ Aborigine developed นะครับ ชาว Aborigine นั้นได้พัฒนา musical instrument นะครับ เครื่องเล่นดนตรีของเขานะครับนะ เครื่องเล่นดนตรีเป็นนามที่นับได้ ดังนั้นก็ตอบ some นะครับ เพราะ little ใช้กับนามนับไม่ได้ There was very food มีอาหารหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ดังนั้นอาหารเป็นนามที่นับไม่ได้ก็ต้องตอบ little นะครับ So ดังนั้น they had to move from one place to another เมื่อมีอาหารอยู่น้อยนะครับ พวกเขาก็จะเคลื่อนย้ายนะครับ จากสถานที่แห่งหนึ่งไปยังอีกสถานที่แห่งหนึ่ง Their ability to adapt help them to survive และการที่พวกเขาย้ายไปอย่างนี้นะครับ เป็นความสามารถส่วนตัวนะครับ ในการที่จะปรับนะครับ adapt ปรับเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อช่วยให้พวกเขานั้นสามารถที่จะ survive ดำรงชีพอยู่ได้ for เป็นเวลาหลายหลายปี เป็นเวลาหลายหลายปีเป็นนามที่นับได้นะครับ ทั้ง few ทั้ง many เป็นนามที่นับได้เหมือนกัน ดังนั้น few แปลว่าเล็กน้อยนะครับนะ ก็ต้องตอบ many ครับ เพราะสามารถอยู่มาได้ถึงกว่า 40,000 ปีแล้วนะครับนะชาวอบอริจิน โอเคไหมครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับ อธิบายให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ค่อนข้างเสียงแห้งแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรยังไปต่อได้ครับผมข้อที่ 4 ก็บอกว่า use the words in the checklist words box to complete the sentences ให้ใช้คำศัพท์ใน checklist box นะครับนำมาตอบตรงนี้ ข้อแรกนะครับ The Australian Aborigine moved from place to place. They were more nomadic people. ชาวออสเตรเลียนชาวอบอริจินออสเตรเลียนนั้นนะครับผมได้เคลื่อนย้ายจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่งนั้น เพราะพวกเขาเป็น nomadic people เป็นผู้คนที่เร่ร่อนนะครับ ก็คือผู้คนที่ไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักแหล่งข้อสอง Aborigine Australian used to eat reptiles like lizards นะครับชาวอบอริจินออสเตรเลียนั้นนะครับ เขาเคยกินสัตว์เลื้อยคลานนะครับนะ reptile เช่น lizard แปลว่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ เช่นงูตะขาบจิ้งจกตุ๊กแกเป็นต้นนะครับ lizards Uluru was a special place อูลูราเป็นสถานที่ที่พิเศษนะครับ for Aborigine and they worship it และชาว Aborigine ก็ยังเคารพนับถือกราบไหว้บูชานะครับ worship ตอบคำว่า special place. We should all นะครับ respect nature นะครับ ตรงนี้ nature ขาดไปคุณครูนำมาพิมพ์ให้นะครับ แปลว่านะครับชาว Aborigine เขาจะนับถือว่าพวกเรานั้นควรที่จะ respect กราบไหว้เคารพบูชานับถือนะครับ ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เป็นว่าจบหน้าที่ 39
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.